สวัสดีนะครับ วันนี้ต้อนรับสู่เกม Murder Mystery 2 นะครับ ก็คือเกมในเกม Roblox นี่แหละนะครับ แต่ตอนนี้ผมบักหน้าจอดำนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมไม่เห็นอะไรเลยนะครับ เอาอยู่ดีผมก็ตัวสีดำนะครับ คน ผมเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผมเป็นอะไรทำไมผมตัวสีดำนะเนี่ยทุกคน เกิดอะไรขึ้นกับผม นี่นะคะมือมุ่งย่างแมปนะครับ ผมคือผู้ช่างแมปอันนี้ แล้วผมนะครับก็จะเอาขาไปเหยียบไอ้นี่นะครับ แล้วก็เอามือมาจิ้มนะครับ ก็คือแต่ผมจะมาสอนวิธีแก้เบื่อในเกมนี้นะครับ ถ้าทุกคนตายแล้วนะครับ ให้ทุกคนชอบเล่น obby ใช่ไหมครับ ใครชอบเล่น obby นะครับ map นี้ก็พอเหมาะนะครับ ระหว่างรอเบื่อนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนกระโดดรัวๆเลยนะครับ แต่พุ่งไปอันนี้นะครับ ก็คือให้กด space bar ค้างไว้นะครับ แล้วมันก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะครับ ต้องไกลหน่อยนะครับ ถ้าใกล้ไปมันก็จะ เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าใกล้เนี่ยนะครับ ต้องกะตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ แต่ให้กะ ประมาณตรงนี้นะครับ ให้ประมาณสูงๆหน่อยนะครับ แล้วอันนี้ก็คือกล่องนะครับ แต่ผมไม่รู้นะครับ ว่าทำไมผมตัวสีดำ แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าทำไมอยู่ดี ผมก็ตัวสีดำ แต่ผมถามคำถามเดิม แล้วอยู่ดีผมก็มีอะไรขึ้นเป็น ซึ่งผมไม่รู้ว่าเพลงมันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับ ซึ่งผมว่ามันไม่ติด แต่ผมขอให้มันไม่ติดแล้วกัน แล้วผมก็ไม่เกี่ยวอะไรด้วยอยู่ดีผมก็ได้ EXP 682 โดยที่ผมไม่เกี่ยวกับเกมอะไรเลย อยู่ดีผมก็บั๊กมาแทนที่ผมจะเป็น sheriff แล้วผมก็ได้ยิงคน นะครับ ซึ่งผมก็ไม่เกี่ยวอะไรนะครับ ทุกคนจะได้ไม่ต้องเบื่อแล้วครับ ผมจะเป็นคนทำทุกอย่างเอง ผมจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง ผมจะต้องเป็น murder แล้วผมก็จะไม่ให้ดูชื่อผมด้วย ถึงจะเคยบอกชื่อมา 5,000 ครั้งแล้วเถอะ ถึงจะยังไม่ถึง 5,000 ครั้งนะครับ นะครับ โอเค เป็น Eno 12% นะครับ บางครั้ง 30% ยังไม่ได้เป็นเลยครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์เกมไว้ให้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมไม่รู้นะว่าผมจะแปะได้หรือเปล่านะครับ ผมเคยแปะแล้วมันอาจจะไม่ขึ้นนะครับ ดูกันเลยนะครับ อุ้ยผมว่าผมกำลังจะเจอ murder ภายใน591โอ้ผมเจอ murder แล้วแฮะ โอ้โอ้ โอ้ ผมอาจจะไม่รอดภายในคราววัน ผมว่าผมเจอ murder แล้วผมก็จะไม่รอดถาวร โอ้ผมต้องรอดดิ ผมโหด ผมต้องรอดนะครับเพราะผมจะโชว์เท่นะครับไม่ใช่อะไร โชว์เท่เก็บเงิน ยิงรัว ยิงรัวโชว์เท่นะครับ นี่ครับผมซื้อท่านี้มาด้วยนะครับ นะครับ ก็คือผมได้เป็นฮีโร่นะครับ ซึ่งมีกอตลี่นี้นะครับ ตอนนี้ผมจะอาจจะไม่พูดน้อยลงนะครับ ตอนนี้ผมเริ่มคิดอะไรจะพูดไม่ได้แล้ว ตอนเกมยังไม่เริ่ม แต่ผมจะมาบอกบั๊กนะครับ ทุกคนอย่าหาว่าผมแฮกนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นบั๊กนะครับ ตอนนี้ทำไม่ได้นะครับ ให้ถือซื้อหมี่800 บาทนะครับ แล้วให้ทุกคนถือหมี่แล้วก็ปิด หมี่แต่กระโดดรัวๆนะครับ หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ มันเชื่อมต่อกันนะครับ ตรงนี้ครับ เมื่อก่อนมันจะทำแบบนี้ได้นะครับ ใช้แบบนี้ได้นะครับ เมื่อก่อน แต่ตอนนี้ Roblox เขาเหมือนจะแก้ไปแล้วนะครับ เนี่ยครับเลยทำไม่ได้นะครับ แล้วผมก็จะมาบอกนี่นะครับ ไม่ต้องตัวเตี้ยก็ได้นะครับ จะตัวสูงแต่ต้องตัวสูงประมาณนี้นะครับ จะสามารถ รอแป๊บหนึ่งผมแต่งตัวเตี้ย นี่นะครับแล้วให้ทุกคนกด Shift Lock นะครับ ถ้าเล่นในโทรศัพท์น่าจะให้ทำแบบนี้นะครับ โอ้ผมก็เจอ murder แล้วผมก็ตายคนแรก ผมไม่น่าเลยนะครับ ผมจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง แล้วทำไมผมต้องตายด้วย โอ้ยเกมจบพอดีเลยนะครับทุกคน What ทุกคนนะครับ มาครับ ผมจะบอกบั๊กทั้งหมดในเกม Murder นะครับ นี่ครับผมเลเวล58เองนะครับน้อยมากเลยนะครับ คนอย่า ว่าผมกากนะครับผมเลเวลน้อยจริงๆนะครับ ผมเลเวลเท่านี้นะครับ458นะครับผมเลเวลน้อยมากเลยนะครับผมอยากเลเวลตันมากเลยครับ นี่คือสิ่งที่ทั้งหมดที่ผมมีนะครับก็คือ 3,505 แล้วก็200แล้วนี่นะครับคือทั้งหมดที่ผมมีนะครับ นี่คือทั้งหมดของผมเลยนะครับ ทั้งเนื้อทั้งตัวก็ไม่มียกเว้นอันนี้นะครับ ขอโทษนะครับที่ไอ มา ดูกันเลย จ้า innocent epic นะครับครั้งนี้ผมจะเก็บปืน Murder Camper แล้วก็แบบนี้นะครับแล้วก็โชว์เท่นะครับ ฉันได้เป็น Murder คลิปนี้อาจจะจบเลยก็ได้ครับ โอ้แล้วฉันก็เจอ Murder ด้วยเอฟเฟกฉันไม่ใช่ Murder แล้วแต่ฉันเจอ Murder โอ้ยเนาะ ฉันไม่ใช่ Murder ไปเร็ว Sheriff โอ้โหผมไม่น่าทำเท่เลย ผมว่าผมกำลังจะตายภายใน5 วิ โอเคผมว่าผมไม่ตายภายใน5 วิ ผมจะโชว์เท่แบบออนเท่ เอ้ย Sheriff ก็โชว์เท่ไปนะ ผมขอร่วมเท่ด้วยโอเค Sheriff ก็ขอเท่ด้วย ไปเร็ว Sheriff มาต้องโชว์เท่สิ อย่าโชว์เท่ อย่าโชว์เท่ ผมอยากให้ Murder เป็น ไม่ lag นะครับแล้วเกมเป็น ยากกว่านี้นะครับ งั้นผมก็คงได้โชว์เท่ไปแล้ว มาดูกันนะครับว่าคนนี้คือใครนะครับผมไม่รู้นะครับว่าเพื่อนผมเต็มบอกนะครับแต่ผมจะ add ไปก่อนแล้วกัน ยกเว้นสิ่งที่ผมต้องการนะครับ Breakfast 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 เฮ้ย0 Robux นะครับวันนี้นะครับผมจะมาเติมของนะครับนี่ครับเติมเสร็จแล้วนะครับก็ใส่เลยนะครับนี่นะครับได้แล้วนะครับแค่นี้ทุกคนก็จะได้แล้วนะครับ ถูกครับ นะครับซึ่งผมไม่รู้นะครับว่าผมได้ยัง ซึ่ง ผมไม่รู้นะครับว่าทำไมผมไอสงสัยกินน้ำน้อย Murder Murder ผสม Inno เท่ากับ Inno ผมจะมาเต้นรอ โอ้ผมไอเยอะ ไม่ได้ทำคลิปเกมมานาน นะครับ ว่าผมว่าไอเยอะ โอ้ปืนปืนปืน ผมว่าผมอาจจะไม่รอดถ้าผมมี ghost แล้วผมใช้ bug ghost ผมว่าผมอาจจะไม่รอดภายในคาวัน ว่า ผมขอตัว แต่ผมพูดดังเกินไป โอ้ผมไม่ไหวแล้ว โอ้ผมจะไม่ไหว ผมไอไม่ไหวแล้ว โอเคผมไหวนะครับ นะครับไม่ต้องกลัวนะครับทุกคนนี่นะครับผมใส่แมสอยู่นะครับทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับ ใส่แมสอยู่ปลอดภัย 100% นะครับ แต่ผมว่าที่จะไม่ปลอดภัยก็น่าจะเป็น ผมจะไม่อยู่ใกล้คน แม้แต่นิดเดียวเกมจบเร็วเลยนะครับเฮ้ยสงสัยผมเป็นแฮก report กันเยอะๆเด้อ อันนี้นะครับตาสุดท้ายของคลิปนะครับ แต่ผมมั่นใจนะครับอาจจะไม่ใช่คลิปเกมที่สุดท้าย ไอเยอะเจ็บคอ ดีนะมีแมสติดปาก นี่ครับ ร่างที่แท้จริงของผู้สร้าง map นะครับ ตอนเขาเริ่มเล่นเกมมาเขาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับแล้วต่อจากนั้นทุกคนเห็นความลับของหน้าตาผู้สร้าง map ไหมครับ เขามีการอะไรสักอย่างครับแต่ของปกติมันจะไม่มีเลยนะครับ ผมมั่นใจว่าตาสุดท้ายผมเป็น murder โอเคผมเป็น แล้วตานี้ผมต้องแบบเป็นฮีโร่ผู้ช่วยพิทักษ์ทุกคนนะครับ แล้วคลิปมันก็จะจบแบบ happy ending นะครับ โอ้ murder เปิดเผยตัวเร็วเหรอ โอเคผมชอบนะครับโอ้ผมตาย เมียนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ โอ้ผมตายแล้วว่ะโอ้บ๊ายบายนะครับ